สวัสดีค่ะนั่งลงค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรคะ
เราบริโภคด้วยความพอเพียง
ค่ะเราบริโภคด้วยความพอเพียง ทุกวันนี้เราบริโภคด้วยความพอเพียงไหมพอประมาณไหม
ไม่
ก็ทำให้มันพอดี พอประมาณหน่อยไม่ใช่มีร้อยกินยี่ร้อยยี่สิบนะคะ เอามาดูความหมายและความสำคัญนะคะ การบริโภคในทางเศรษฐศาสตร์นะคะ หมายถึงการใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการ รวมถึงการนำเสนอสินค้าที่มาใช้ประโยชน์เพื่อป้องกันการผลิตสินค้าและบริการอื่นๆนะคะ การบริโภคไม่ได้หมายความว่าเป็นการกินหรือการรับประทานอย่างเดียว การใช้บริการการซื้อขายอย่างนี้ก็เป็นการบริโภค
การบริโภคอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเป็นการพิจารณาด้วยเหตุผลและความจำเป็นก่อน เช่นจำเป็นจะต้องซื้อสิ่งนี้เราก็ต้อง ซื้ออย่างเช่นมีหนึ่งร้อยจำเป็นจะต้องซื้อสิ่งนี้ใช่ไหมในราคาร้อยยี่สิบเราก็ต้องเก็บเงินมาซื้อ เรามาดูการบริโภคอย่างมีประสิทธิภาพนะคะวิธีการและลักษณะก็คือบริโภคด้วยเหตุผลและความจำเป็น บริโภคสินค้าที่มีประโยชน์สินค้าที่มีคุณภาพสินค้าที่เหมาะสมกับฐานะตนเอง ก็คือเราอยู่ในฐานะไหนเราก็ควรจะซื้อสินค้าในฐานะนั้นอย่างเช่นอยากได้กระเป๋าอยู่ในฐานะนี้ใช่ไหมในฐานะปานกลางแต่อยากได้กระเป๋ามากควรจะไปซื้อกระเป๋าแบบไหนกระเป๋าผ้าธรรมดาที่แบบพอใช้หรือกระเป๋าดีอออะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องซื้อกระเป๋าผ้าที่แบบเหมาะสมกับเราเพื่อที่ได้ใช้แบบใช้เวลาเราจำเป็นก่อนความต่อไปนะคะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างมากที่สุดประหยัดเงินตนเองทำให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ ให้เกิดประโยชน์ด้านอื่นลดความสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติคงไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อมที่ดี หลักการในการบริโภคที่ดีนะคะจะต้องมองมองไกลมองกว้างก็คือเหมือนกับว่าสิ่งไหนจำเป็น สิ่งไหนจำเป็นแบบจะต้องใช้ในอนาคตเราก็ควรจะซื้อเก็บไว้อย่างเงี้ยอย่างหม้อหุงข้าวก็ควรมีแบบใช้ในอนาคตเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการ ปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการบริโภคนะคะก็คือรายได้ราคาสินค้าการคาดคะเนเหตุการณ์การให้สินเชื่อการบริโภคและการกำหนดอัตราดอกเบี้ยอุปนิสัยของแต่ละคนค่ะแล้วก็ค่านิยมของสังคมค่ะ ค่านิยมพฤติกรรมการบริโภคค่านิยมก็หมายถึงสิ่งที่บุคคลพึงพอใจหรือเห็นว่าสิ่งมีคุณค่าแล้วก็ยอมรับเป็นความเชื่อความรู้สึกนึกคิดตามแนวการดำเนินชีวิตนะคะอย่างเช่นคนนี้มีรสนิยมการกินที่แปลกใช่ไหมคนนี้มีรสนิยมการกินแบบอาหารเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ยรสนิยมของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันก็จะเลือกซื้อสินค้าที่แบบที่เราต้องการแบบตรงกับรสนิยมของเราอย่างเงี้ยค่ะ ค่าค่านิยมที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะก็ค่านิยมเลียนแบบภาษาต่างประเทศนะคะก็ จะมีข้อดีก็คือเราสามารถฝึกพูดภาษาต่างประเทศเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารซื้อขายกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้รับข้อมูลต่างๆของต่างประเทศอย่างเงี้ยข้อเสียก็คือเปิดรับข้อมูลข่าวสารจากต่างประเทศก็คือทำให้เกิดการลอกเลียนแบบทั้งการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยพอเราแบบเกิดการลอกเลียนแบบการแต่งกายใช่ไหมค่านิยมจากต่างประเทศเราก็รู้สึกแบบอยากได้แล้วก็คือของนำเข้าจากต่างประเทศก็มีราคาสูงใช่ไหมสูงกว่าในไทยอย่างเงี้ยที่เราซื้อปกติก็เกิดแบบอาการแบบสิ้นเปลืองใช่ไหมคะ ค่านิยมดูแลสุขภาพผู้บริโภคเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพออกกำลังกายเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพก็คือจะเป็นข้อดีหรือมีข้อเสียก็คือบางสินค้าบางตัวนะคะก็จะเป็นเหมือนอาหารเสริมยาลดน้ำหนักอย่างเงี้ยยาลายสารพิษก็เกิดจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายเนาะ ค่านิยมบริโภคนิยมก็คือบริโภคสินค้าที่ดีต่อสุขภาพก็คือปลอดสารพวกผักออร์แกนิกอย่างเงี้ยส่วนข้อเสียก็คือแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเลือกกิน เลือกกินสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ค่านิยมพอเพียงก็คือค่านิยมที่เลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นมองมองไกลมองกว้างว่าเอ้ยสิ่งไหนจำเป็นต่อเราสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีค่ะ จบแล้ว
ครูจะให้เล่นเกมบิงโก มีของรางวัลให้ด้วย เคยเล่นไหมเกมบิงโก เคยใช่ไหม กติกาง่ายๆก็คือครูจะอ่านคำถามใช่ไหมแล้วก็ให้นักเรียนตอบ
อันนี้ถ้าใครได้จากของรางวัลให้
รู้ไหมว่าบิงแบบไหน บิงตั้งบิงบิงนอนบิงเฉียงนะ ใช่ใช่ อ่ะคำถามคำถาม การปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงควรเริ่มต้นจาก ตนเองถูกต้องค่ะ อ่ะ คำถามข้อที่สองแนวคิดเศรษฐกิจ ทฤษฎีใหม่ให้ความสำคัญกับการจัดสรรทรัพยากรใดมากที่สุด ใช่ค่ะทรัพยากรมนุษย์ค่ะ อันนี้ใครจะตอบ อ่ะ ใครจะบิง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นระบบเศรษฐกิจที่ยึดหลักตรงกับสำนวนใด
การพัฒนา
ไม่ใช่ค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตอบตอบดังๆหน่อยสิเพื่อนไม่ได้ยิน เอาใครจะจับอีก คำถามผลที่คาดว่าจะได้รับจากการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้
การพัฒนา
อะไรนะคะ
การพัฒนาที่สมดุลและ ยั่งยืน
ดังๆดังๆเพื่อนไม่ได้ยิน
การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน
ใช่ครับการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน มาใครจะจับเอง จับไหม
ลงเอา
อ่ะดีๆดีๆอ่ะอ่ะ หัวใจสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สร้างปรัชญาจากเงื่อนไข
อะไรนะคะ
หลักปรัชญาสามเงื่อนไขสอง
ถูกต้องครับ แล้วใครจะจับอีก
ผม
คุณจับแล้วใครอยากจับอีก
ใครเก่งใครเก่ง ใครเก่ง พอประมาณที่สุด
เหลืออะไรเหลืออะไร แนวพระราชดำริเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเริ่มต้นเมื่อใด
ครับพอประมาณ พศ สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด
บิงครับ
โอ้
ไหน
ให้ไผ่น่ะ
ไหนก็
เออ
ไผ่บิงมีมีรางวัลให้มีรางวัลให้
ครับ
ต่อเลยต่อเลย
ครับ
ไม่แล้วก็ต่อ
มันอีกแล้ว
ให้บิงอีก โอ้ยมีรางวัลให้
มันอีกแล้ว
อ่ะคุณบิง
ผมก็บินอ่ะ
วิ่งกลับมา
เล่นอีกไหม
อีกต่อเลยต่อเลยไม่ต้องมาออกคู่
ต่อเลยต่อเลย
ต่อเลยใช่ไหม
ค่ะ
อีกอีกใบเดียวนะอีกสองใบก็ได้
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าใบเดียวไม่มีคนบิงนะ
ค่ะค่ะ
อ่ะ เงื่อนไขความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
พอประมาณ
ความบอกครับ
ยังไม่ใช่ค่ะ
รอบรู้รอบคอบ
รอบรู้รอบคอบระมัดระวัง
เยอะเลย
พี่
บิงใช่ไหม
อีกคนนึงอีกคนนึง
อีกใบหนึ่งครู
ไม่ล้างล้างล้างเลย
โอ้
ล้างเลย
พ่อกูล้างทำไม
ไม่เดี๋ยวจะให้เล่นอีกรอบไง
ต่อเลย ต่อเลย
ต่อเลยไม่เอา
ออก
ไป
ไม่ไม่แล้วกูล้างอะไร
ต่อเลย
ล้างเลย
ต่อให้หมด
ล้างล้าง
ล้างล้าง
ต่อเลย
ล้าง
จับใหม่แล้ว รวมแล้ว
สมองต้องการ
มีใครจะเปลี่ยนไหม
ไม่ไม่ไม่เอาเลยต่อเลย
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนใช่ไหม มีใครอยากจับ
ผมหนู
อ่ะ โอเคเดี๋ยวให้จับ อ่ะอ่ะอันนี้อ่ะ การผลิตสินค้าตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงควรใช้เทคโนโลยีในลักษณะใด
การใช้เทคโนโลยีจากภูมิปัญญาท้องถิ่น
ใช่การใช้เทคโนโลยีภูมิปัญญาท้องถิ่น
หกนาทีแล้วครับ
การพัฒนา ที่
เลยหกนาที
เงื่อนไขความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
หลักปรัชญาศึกษา
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่
รอบรู้รอบคอบระมัดระวัง
อะไรนะคะ
รอบรู้รอบคอบระมัดระวัง
ใช่ค่ะรอบรู้รอบคอบระมัดระวัง
เอาพี่คนอย่าแน่คุณจับมาแล้วคุณยกขึ้นเหรอ
อ่ะ อ่ะอันนี้นี่ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว ควรเริ่มต้นจาก
ตนเองค่ะ
ตนเอง
ถูกต้องตนเอง
เรียงกระบะ
ยิง
ใครใครอยากจับอีกไหมมีใครอยากจับไหม
ยิงยาว
เมื่อกี้ยังไม่ได้จับให้ให้จับก่อน สีแดงเป็นยังไง
ครับพี่เริ่มจับให้ฉบับที่สิบ
อ่ะ หัวใจสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
การพึ่งตนเอง
ยังไม่ใช่
การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน
ยังไม่ใช่
พอประมาณมีเหตุผล
สามสิบสามสิบสิบ
ยังไม่ใช่
ต้องมีเหตุผลความคิดที่
หลักปรัชญาสามเงื่อนไขสองบวกสิ่งไม่กี่
อะไรนะคะ
หลักปรัชญาสาม
เงื่อนไขสอง
สอง
สี่สิบ
ถูกค่ะ
เป็นสองอ่ะ
อ่าใครอยากจับ
ผมผม
ผมจะแล้ว
โอ้ยควาย
อ่าจับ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 
อันเดียวอ่ะโอ้พศ
เศรษฐกิจพอเพียงเน้นเรื่องใดเป็นหลัก
ความพอประมาณ
ยังไม่ใช่
มีเหตุผล
การพึ่งตนเองถูกต้องค่ะ
ไอ้เนี่ยไหนมีกูแล้วกูจบอ่ะ
อ่าอยากจับอยากจับ
ไปมันมาแล้วพอสองก็ได้ก็ไม่ดี
อ่า นั่นแหละ แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงกำหนดไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติฉบับใด
ฉบับที่สิบ
ฉบับที่สิบ ถูกต้องค่ะ
โอ้
บิงกาลาบา
อ่าใครจะจับ
พอ ยังมีกูเลยว่ะ
ไม่ไม่อ่ะให้ตุ๊กตาจับ
ไอ้ตุ๊กตามันหมาเพื่อน กูแกล้งไอ้
หมาหมาเลยอะไรเนี่ย
หมาหมา รัชกาลที่สิบพศห้าหนึ่งเจ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจไทย
เออพศห้าหนึ่งเจ็ดไม่ได้
การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน
อะไรอ่ะครู
ผลที่คาดว่าจะได้รับ
ความมีเหตุผล
จากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้
การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน
สามสิบสามสิบสิบ
การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน
บิงโก
ใครบิง
บิงโก
บิงโก
ไม่เหี้ยสองสอง
กูไม่ต้องหรอก
ได้ต่อเลยต่อเลย
ต่อเลยใช่ไหม
ได้ เรื่องหนูดิ
โอ้ยเหี้ยกูมีตั้งสาม
แต่ว่าคนคนที่บิงแล้วก็
ครูหมดอ่ะ
หยุดหยุดใส่หยุดใส่นะ
ครู หมดอ่ะ หมดแล้ว
เออ
ก็อยู่
เอาจับเพื่อนสิเพื่อน
ใส่
โอ้มาใส่ใส่ต่อ
สิ อ่ะอ่ะ
เอาเลยครูเอาเลย
แนวคิดทฤษฎีใหม่ให้ความสำคัญกับการจัดสรรทรัพยากรใดมากที่สุด ทรัพยากรอะไร
มนุษย์ครับ มนุษย์
มนุษย์ถูกต้อง
บิงโก บิงโกบิงโก
เอาทำไมบิงเยอะจัง
บิงกระบะบิงกระบะบิงกระบะ
เราเล่นเกมจบไปแล้วเราก็เก็บไอตัวบางให้ครูแล้วก็เก็บการ์ดมา
ตัวบักเก็บ เย้จบแล้วเย้
โอ้ มามามา
เย่เย่เย่
ด้วย
หน้าเพลงแต่ละมัน
ก็เราก็เล่นเกมจบไปแล้วเนาะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เดี๋ยว คราวหน้าเอามาให้เล่นอีก
ค่ะ
ได้เจอกัน
ครับ
หมดเวลาแล้วเลิกเลิกเลิก
หมดโจ๊ก เดี๋ยวเรามาครับ
ขอบคุณครับ